สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพจดังแฉตลาดเมืองปากน้ำเปิดตัวยิ่งใหญ่แต่ผ่านมาสองเดือนไร้วี่แววแม่ค้าเมื่อวันที่สามพฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก เพจสปอตไลท์บางปูได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เปิดเรื่องราวของตลาดเชิงท่องเที่ยวท้ายบ้านสมุทรปราการที่หลังจากเปิดตัวได้สองเดือนก็ยังคงเงียบไม่มีผู้ค้ามาขายของทั้งที่ใช้งบประมาณจำนวนมากทำให้โลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวดังกล่าวเป็นอย่างมากโดยเพจสปอตไลท์บางปูระบุว่าสองเดือนผ่านไปก็ยังไร้วี่แววแม่ค้าพิธีเปิดตลาดอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่สามมีนาคมหกหกเปิดป้ายตลาดเชิงท่องเที่ยวท้ายบ้านสมุทรปราการศูนย์การจำหน่ายทางการประมงและศูนย์ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดสมุทรปราการแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีปลาสักตัววางขายงบประมาณจังหวัดเทศบาลสมุทรปราการและอบจ.สมุทรปราการ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าล้านห้าแสนบาทเกือบแปดร้อยล้านยังไม่รวมค่าที่ดินนะที่ดินประมาณยี่สิบห้าไร่แบ่งเป็นเงินสนับสนุนอบจ.หกร้อยล้านที่เหลือเป็นของเทศบาลนครสมุทรปราการโครงการยาวนานเริ่มปีห้าแปดเลื่อนเวลาแล้วขยายเวลาอีกจนยื้อมาถึงปีหกหกจนเสร็จใช้เวลาแปดปีโครงการที่เหมือนคนในจังหวัดจะได้ประโยชน์แต่กลับตรงกันข้ามเสียเงินจังหวัดเสียที่สาธารณะแถมต้องเสียบุคลากรคอยดูแลและเสียเงินรายเดือนดูแลอีกเปิดม่านตัดริบบิ้นเสียงปรบมือเสียงดังกึกก้องพอสิ้นเสียงหันหลังกลับก็ปัดตูดไม่ได้สนใจจริงๆว่าจะขับเคลื่อนโครงการอย่างไรแผนโครงการไปทางไหนได้แต่ปล่อยให้อ้างว้างไร้แม่ค้าไร้ผู้คนขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างที่ท่านท่านบอกว่าคนสมุทรปราการได้ประโยชน์แน่นอนทำเพื่อคนในจังหวัดแถมหน่วยงานในจังหวัดที่คอยตรวจสอบกลับมองไม่เห็นว่าผิดปกติหรือว่าเปิดแล้วแล้วกันถือว่าถูกต้องแล้วใช่ไหมครับตรวจสอบกันอย่างไรให้ผ่านจนจังหวัดสมุทรปราการขึ้นชื่อสร้างโครงการแต่สำเร็จน้อยมากที่จะเปิดมีโครงการปล่อยทิ้งร้างเยอะมากสุดท้ายก็วนเวียนเบิกงบซ่อมแซมวนไปมาจนชาวบ้านได้แต่เกาหัวแกรกๆงงกับจังหวัดสมุทรปราการจริงๆว่าเป็นเพราะอะไรโครงการทิ้งร้างเยอะมากสุดท้ายฝากท่านๆประชาชนอย่างผมกลัวจะปล่อยทิ้งร้างอีกมันน่าเสียดายจริงๆกับเงินหลายร้อยล้านโพสต์ดังกล่าวมีคนแชร์ออกไปกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งและเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากอาทิสร้างไว้ก่อนไม่เน้นสำรวจเพื่อใช้งานคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสร้างตลาดไฮโซไม่เข้ากับสถานภาพถนนแถวนั้นเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไกลไปไม่มีคนไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสร้างสร้างไว้ก่อนค่อยคิดทีหลังว่าจะทำอะไรยังคิดไม่ออกก็ปล่อยมันไปก่อนขอแค่ให้เงินมันขยับก็พอละคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าชาวปากน้ำได้อะไรจากสิ่งนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ